เหตุการณ์หนึ่งนะครับที่โรงแรมพนักงานโรงแรมดาราเทวีของจังหวัดเชียงใหม่นี่เองนะครับร้องมีการเข้าร้องเรียนต่อผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เพราะว่าผู้บริหารนั้นจ่ายเงินเดือนมีการค้างจ่ายรวมกันแล้วกว่า 50 ล้านบาทนะครับ ซึ่งทางโรงแรมนั้นก็ถูกปิดลงไม่สามารถเปิดให้บริการได้แต่กลับยังคงสถานะของพนักงานอยู่ครับ พนักงานโรงแรมดาราทีวีจังหวัดเชียงใหม่กว่า 100 คนนะครับพากันมายื่นหนังสือกับนายเจริญฤทธิ์สงวนสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เรียกร้องให้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดใช้อำนาจในฐานะนายทะเบียนให้ทางโรงแรมดาราเทวีนั้นมีคำสั่งปิดกิจการโรงแรมนะครับหลังจากได้รับผลกระทบโควิดส่งผลทำให้โรงแรมได้หยุดให้บริการชั่วคราวแต่จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่ได้เปิดดำเนินการ ทางด้านของนายอำนาจปันสุพฤกษ์อายุ 54 ปีผู้จัดการห้องอาหารจีนหนึ่งในพนักงานที่ได้รับผลกระทบบอกว่าก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2563 ทางพนักงานได้มายื่นเรื่องกับทางแรงงานจังหวัดฟ้องผู้บริหารโรงแรมดาราทีวีมารอบหนึ่งแล้วหลังจากไม่สามารถที่จะจ่ายเงินเดือนให้กับพนักงานซึ่งทางโรงแรมก็จ่ายมาให้ 3 เดือนคือตั้งแต่เดือนมกราคมถึงมีนาคมได้มา75%ของเงินเดือนทั้งหมดและสัญญาว่าจะเปิดให้บริการโรงแรมในเดือนตุลาคมนี้แต่ว่าเมื่อถึงกำหนดครับโรงแรมได้แจ้งว่าจะขอเลื่อนไปเปิดในเดือนธันวาคมทำให้พนักงานทุกคนนั้นได้รับความเดือดร้อนไม่ได้รับเงินเดือนยังไม่พอครับยังไม่สามารถที่จะไปสมัครงานที่อื่นได้อีกเนื่องจากว่ายังครองสถานะเป็นพนักงานของโรงแรมอยู่ครับ
ค่ะในส่วนของตนนะคะโรงแรมเนี่ยก็ยังจะต้องจ่ายให้ประมาณกว่าถึง3ล้านบาทด้วยกันค่ะรวมของพนักงานคนอื่นคาดว่าประมาณ50ล้านบาทที่ยังค้างจ่ายอยู่นะคะซึ่งตนก็มองว่ายังไงแล้วเนี่ยโรงแรมก็ยังไม่สามารถกลับมาเปิดให้บริการได้อีกเนื่องจากว่าใบประกอบกิจการโรงแรมค่ะได้หมดอายุไปตั้งแต่วันที่8กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะซึ่งทางโรงแรมก็ยังไม่ได้มีการดำเนินการต่อใบอนุญาตประกอบกิจการโรงแรมทำให้ตนค่ะมองว่าภายในเดือนธันวาคมนี้โรงแรมก็ไม่สามารถกลับมาเปิดให้บริการได้เพราะว่าทรัพย์สินภายในโรงแรมนะคะต่างก็ถูกเจ้าหนี้ยึดไปทั้งหมดทำไมทางผู้บริหารถึงไม่เห็นใจพนักงานค่ะล่าสุดทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะคะได้รับหนังสือจากพนักงานพร้อมบอกว่าทางจังหวัดจะรีบประสานทางผู้บริหารโรงแรมดาราเทวีให้มาพูดคุยแล้วก็ศึกษาเรื่องข้อกฎหมายค่ะว่าจะมีการแก้ไขดำเนินการช่วยเหลือพนักงานได้อย่างไรบ้างแต่ก็ต้องอยู่ในกรอบของกฎหมายเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยจะถูก ทางลูกจ้างนะคะได้ฟ้องร้องกับทางโรงแรมด้วยค่ะ